มองซ้ายกระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับ เราเห็นรถมาแล้วนะครับ นะครับ แล้วเราก็มองกระจกฝั่งนี้นะครับ ดูนะครับ ดูแล้วเมื่อเรา สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการ ยูเทิร์นนะครับ ก็คือเพื่อนๆมีเพื่อนๆหลายคนนะครับทักเข้ามาว่าวิธี ยูเทิร์นทำยังไงบ้างนะครับ ในภาวะที่รถติดๆแล้วก็ไหลๆอย่างนี้นะครับ บางทีมันยูเทิร์นมาแล้วกว่าจะเข้าทางหลักได้นะครับ มันยากนะครับ เพราะว่าบางทีคันหลังเขาก็ไม่ให้ไปนะครับ แล้วก็เวลามองด้านหลังรถเนี่ยมันก็ต้องเอี้ยวตัวลำบากเหลือเกินนะครับ เราจะมีจุด วิธีอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ในการยูเทิร์นแล้วก็ พอยูเทิร์นเสร็จแล้วก็เข้าเส้นหลักนะครับ จะทำยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับ การยูเทิร์นในที่ที่มีจราจรหนาแน่นนะครับ เพื่อนๆต้องระวังนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ในการยูเทิร์นนะครับ เพราะว่า สิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุง่ายๆนั่นคือจุดบอดของรถแต่ละคันนะครับ นั้นแตกต่างกันนะครับ เเวลายูเทิร์นเนี่ย ก็จะมี trick อยู่นะครับ เวลาเรายูเทิร์นเนี่ยนะครับ เราก็จะต้อง ทุกทีเราเลี้ยวเรายูเทิร์นใช่ไหมครับ เรายูเทิร์นเราอยู่จะอยู่ฝั่งขวามือใช่ไหมครับ ทีนี้ เราก็ต้องมาดูครับว่าเราจะยูเทิร์นแล้วเข้าทางหลักยังไงนะครับ วิธียูเทิร์นนะครับสมมติว่าเรายูเทิร์นมานะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าทางหลักนะครับ เรามองซ้ายก่อนครับ ตอนนี้เรามองทุกทีเราจะมองอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราต้องมองซ้ายก่อนครับ ดูว่ามีรถไหมนะครับดูแล้วดูแล้วดูแล้วนะครับ ว่าไม่มีรถเราก็ค่อยๆไหลไปครับ มองกระจกข้างด้วยนะครับนิดนึงว่ามีมอเตอร์ไซค์แทรกเข้ามาไหมนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ เข้าทางหลักนะครับ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยว เข้าทางหลักเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ขับตรงไปก่อนครับ ข้างหน้านะครับมันมี มี ที่กั้นนะครับ แล้วก็เปิดนะครับ มองกระจกข้างนะครับ เขาให้เราเข้าแล้วก็มาครับ แล้วก็มาเลยครับ แล้วก็ขับ รถตามปกติของเราเลยนะครับ การ ยูเทิร์นนะครับ เพื่อนๆก็ มือใหม่นะครับ ผมเข้าใจนะครับ ก็อาจจะยังไม่ชินกับรถนะครับ เราต้อง พยายาม ชินกับรถให้เร็วที่สุดนะครับ ก็เวลายูเทิร์นนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราจะยูเทิร์นนะครับ ก็คือในขณะที่เรายูเทิร์นนะครับ ทุกคนก็จะมองที่กระจกหน้านะครับ กระจกหน้าก็จะมองที่ฝั่งขวานะครับ แต่จริงๆอ่ะเวลาเรายูเทิร์นนะครับ เราต้องมองกระจกฝั่งซ้ายด้วยนะครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะเป็นทางเข้าทางหลักนะครับ นะครับ ทางเข้าทางหลัก ดังนั้นเราเวลาเรามองเนี่ยเราต้องมองฝั่งซ้ายก่อนนะครับ มองฝั่งซ้ายนะครับ มองตรงกระจกข้างนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ให้มองไปถึงกระจกมองหลังเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เวลา เวลาฝึกก็เราจอดอยู่กับที่ก็ได้ครับ จอดรถอยู่ที่บ้าน จอดรถอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์เรานะครับ เข้ามานั่งในรถนะครับ แล้วก็ลองเอี้ยวตัวดูครับ ลองเอี้ยวตัวดูด้านข้างนะครับ ได้ไหมถนัดนะครับ ก็ลองลองหัดดูนะครับ อยู่ในรถเรา หัดทำสักเอ่อ เรื่อยๆนะครับ เราทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราชินนะครับ ก็เวลาเราเจอสถานการณ์จริงเราจะได้ทำทำได้เลยนะครับ เราก็จะเป็นนะครับ ร่างกายเราก็จะจำได้ว่าเออถ้าหันประมาณนี้นะครับ เราเอี้ยวตัวประมาณนี้ก็จะได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ ก็จะทำให้เรานะครับ ควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราเลี้ยวเรา เอี้ยวตัวมองเนี่ยร่างกายเราก็จะจำได้ว่าเออเราก็จะหันประมาณนี้มองประมาณนี้นะครับ มันก็จะทำให้เรา ควบคุมรถได้คล่องขึ้นนะครับ สำหรับการยูเทิร์นนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ อาจจะยังไม่ชินกับรถที่ตัวเองขับมันนะครับ เพราะตัวเองก็ยังเป็นมือใหม่นะครับ ในการยูเทิร์น นะครับ แล้วเข้าทางหลังนะครับ ก็จะปัญหาส่วนใหญ่ก็คือว่าเราไม่รู้ว่ารถคันที่ข้างหลังมาไหม มีวิ่งมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากระจกมองข้าง มันก็ไม่ได้ มองเห็นไม่เคลียร์นะครับ เพราะว่าจุดบอดของกระจกมองข้างมันก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่ารถที่วิ่งมานะครับ มันไม่ได้วิ่งมาจากด้านหลังเรานะครับ มันวิ่งมาจากด้านข้างนะครับ มันเหมือนเป็นทางร่วมนะครับ วิ่งมาบรรจบกันเป็นคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ดังนั้นเวลาเราจะมองกระจกข้างเนี่ย มันก็ ไม่ได้แน่นอนนะครับว่า รถจะมา รถข้างหลังจะวิ่งมาหรือไม่วิ่งมานะครับ รถที่เขาวิ่งมาทางหลังนะครับ เขาจะวิ่งมาหรือไม่วิ่งมานะครับ อันนี้เราก็ต้องอาศัยความเคยชินของรถนะครับ ก็ส่วนสำหรับหลักเบื้องต้นนะครับ ก็คือ ก่อนที่เราจะเข้าโค้งนะครับ มันจะมี จุดที่เราต้องมองฝั่งซ้ายนะครับ ในการ ในการมองนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่า จะมีรถมาไหมนะครับ เราต้องมองดูก่อนนะครับ แล้วก็มองดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ผ่านกระจกมองข้างฝั่งผู้โดยสารนี่นี่นะครับ แล้วเราก็ ค่อยออกไปนะครับอ่ะมาดูวิธีการยูเทิร์นกันอีกทีนึงนะครับ ก็เราก็เปิดไฟเลี้ยวครับ เลี้ยวขวานะครับ เราก็จะมองนะครับ มองตามกระจกใช่ไหมครับ มองตามกระจก แต่ พอถึงสถานการณ์จริงนะครับ เราเราพอมาถึงจุดที่เราจะต้องเลี้ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะมองกระจกฝั่งขวานะครับ เราให้มองฝั่งซ้ายด้วยครับ มองฝั่งซ้ายว่ามีรถมาไหมครับ ก็ค่อยมองนะครับ แล้วก็ เราเราดูถนนเราด้วย แล้วก็มองฝั่งซ้ายนะครับ ว่ามีรถมาไหมนะครับ เอ่อเราก็ค่อยค่อยๆจี้ไปครับ นะครับ มองดูนะครับมองดูแล้วก็ไม่มีรถมานะครับเราก็ไปครับค่อยๆค่อยๆออกมาครับแล้วก็ค่อยๆออกมานะครับแล้วก็มองพอออกมาได้นิดนึงแล้วก็มองกระจกข้างว่ามีรถมาไหมนะครับ ถ้ามีรถมาเราก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปครับ นะครับเราก็ขับของเลนเราออกไปก่อนนะครับโดยการเพิ่มความเร็วนะครับเติมคันเร่งนิดนึงนะครับเพิ่มความเร็วเพื่อไม่ให้คันที่เขาวิ่งมาข้างหลังนะครับเขาต้องเบรกหรือว่าอาอาจจะเขาอาจจะเบรกอย่างกระชั้นชิดนะครับเราก็ต้องเติมคันเร่งนะครับเพื่อให้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับคันที่เขาวิ่งมาด้านหลังจะได้ไม่มาชนตูดเรานะครับอันนี้ก็คือการยูเทิร์นนะครับ การยูเทิร์นนะครับก็จะใช้กระจกนะครับฝั่งซ้ายนะครับ นะครับแล้วก็กระจกผู้โดยสารนะครับ เป็นหลักนะครับในการยูเทิร์นนะครับเพื่อมองรถที่วิ่ง เข้ามาทางฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าถ้าเรามองกระจกข้างนะครับมันจะมองไม่เห็นรถที่วิ่งเข้ามามาร่วมมาวิ่งที่เป็นถนนหลักนะครับ จะมองไม่เห็นนะครับดังนั้นถ้าเรา ถ้าเราจะยูเทิร์นนะครับ เราต้อง นะครับมองกระจก ต้องมองกระจก ฝั่งซ้ายด้านหน้าแล้วก็กระจกมองข้างกระจก กระจกบานข้างผู้โดยสารนะครับเป็นหลักนะครับ นะครับเมื่อใกล้จะพ้นแล้วค่อยค่อยมองกระจกมองข้างนะครับบานเล็กนะครับอ่ะจังหวะนี้นะครับเรามองเราจะมองขวาใช่ไหมครับปกติเราก็มองซ้ายครับมองซ้ายกระจกฝั่งผู้โดยสารใช่ไหมครับเราเห็นรถมาแล้วนะครับ นะครับแล้วเราก็มองกระจกฝั่งนี้นะครับดูนะครับ ดูแล้วเมื่อเราถ้าเขามีกรวยตรงนี้นะครับก็จะดีหน่อยนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับเมื่อเราตั้งรถตรงแล้วใช่ไหมครับอันนี้เราก็มองกระจกข้างครับ นะครับมองกระจกข้างแล้วเราก็ค่อยเลี้ยวเข้านะครับ อ่าแล้วเราก็เลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้ามาเรียบร้อยปุ๊บอ่าได้แล้วแล้วก็ไปเลยครับ เพิ่มความเร็วนะครับนิดนึงนะครับอ่าเพื่อไม่ให้คันหลังเขาชะลอนะครับจะเป็นมันจะทำให้รถติดนะครับเราก็ เติมคันเร่งไปครับอย่าอย่าได้ทิ้งคันหน้าเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องมองมองฝั่งซ้ายด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมอเตอร์ไซค์เขาก็แซงขึ้นมานะครับอันนี้ก็ต้องอันตรายนะครับก็ต้องระวังนะครับแล้วก็ต้องอดูด้วยนะครับ ดูมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ตอนนี้เรายังเรายังขับตรงไปอยู่ใช่ไหมครับเมื่อเราขับตรงนะครับเราก็ขับไปไปไปเรื่อยๆครับขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับตรงไปเลยครับไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับแต่สมมติว่าตอนนี้รถอ่าเริ่มโอเคแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเข้าเลนกลางนะครับเราไม่ใช่ขวานะครับเราก็มองกระจกข้างนะอ้าวรถมานะครับรถแจ๊สมาเราก็อย่าเพิ่งไปนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ดูด้านข้างอ่าไม่มีรถมานะครับเราก็อ่าเลี้ยวเข้าเปลี่ยนเลนนะครับ เปลี่ยนเลนเรียบร้อยปุ๊บอ่าเข้ามาเราก็อยู่เลนกลางนะครับทีนี้เราก็ขับได้อย่าง ปกติแล้วนะครับขับไปเลยครับผมเราก็ขับไปเรื่อยๆของเราเลยครับ เรามาดูเรามาดู วิธีการยูเทิร์นอีกทีนึงนะครับก็ ยูเทิร์นนะครับเข้ามานะครับเข้ามาในเลนยูเทิร์นแล้วนะครับ แตะเบรกนิดนึงนะครับให้รถชะลอลงนะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยค้างนะครับค่อยๆหมุนมานะครับหมุนดึงมาดึงมาได้ที่แล้วก็ค้างครับค้างนะครับ ค้างไว้นะครับแล้วก็วิธีนะครับเลี้ยวนะครับ มองกระจกฝั่งซ้ายของผู้โดยสารนะครับแล้วก็มองทะลุมาเลยครับว่ามีรถมาไหมนะครับ นะครับค่อยๆแหย่ออกไปนะครับ นะครับมอง มองมองกระจกนะครับ พอ เปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวซ้ายนะครับมองกระจกข้างนะครับค่อยๆแหย่นะครับ มองกระจกข้างนะครับค่อยๆแหย่นะครับรถเขาจอดให้แล้วเราก็ไปครับ นะครับเมื่อออกมาแล้วนะครับก็เราก็เติมคันเร่งนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาอุตส่าห์เบรกให้เราแล้วนะครับเราก็จะไปขับเพื่อเลยลอยชายนะครับ แล้วก็บางทีเขาก็รีบนะครับเพราะมันเป็นเลนขวาส่วนใหญ่เข้ามาเร็วนะครับ เราก็เติมคันเร่งนิดนึงนะครับให้ความเร็วเพิ่มขึ้นครับ ไปนะครับ นะครับก็นะครับฝากเพื่อนๆนะครับเวลายูเทิร์นนะครับก็มองกระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับอ่าแล้วก็ มองกระจก อ่าด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับเราต้องใช้ให้คล่องครับใช้ให้เป็นนะครับแล้วก็บางจังหวะเราก็ต้องมองกระจก อ่าด้านหลังด้วยนะครับในการยูเทิร์นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับฝึกในการเอี้ยวตัวนะครับ <laughs> ก็ เพื่อนๆนะครับต้องต้องฝึกครับถ้าไม่ฝึกก็ มันก็จะลำบากนะครับเวลาเรายูเทิร์นออกไปนะครับมันการยูเทิร์นเนี่ยมันมันผสมผสานหลายอย่างนะครับก็มองทั้งกระจกฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็มองกระจกอ่า มองกระจกซ้ายด้วยนะครับพอพอเรายูยูเทิร์นมาใช่ไหมครับก่อนที่จะอ่าก่อนที่เราจะ ตั้งลำเนี่ยเราก็ต้องมองฝั่งซ้ายก่อนนะครับมองมองฝั่งซ้ายของจอ มองฝั่งซ้ายกระจกนะครับมองกระจกข้างนะครับเมื่อเรา จ่อเข้าไปนะครับเมื่อเราจ่อเข้าไป จน ถนนหลักนะครับเราก็มามองที่กระจกเล็กนะครับคือกระจกมองข้างนะครับเราก็มองนะครับอ่ามันก็จะเป็นการทำงานร่วมกันนะครับก็ เราก็อาศัยแล้วก็บางทีก็ต้องมองกระจกหลังด้วยนะครับก็คือยูเทิร์นนี่ก็คือเราต้องอ่าทำหลายอย่างนะครับ แล้วก็ใช้ความเคยชินนะครับคือถ้าเราเป็นแล้วนะครับเราก็ มันเหมือนทำไม่หลายอย่างหรอก แต่พอเราเป็นมันจะทำเป็น automatic เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆยังทำไม่ยังทำไม่ได้ยังไม่เป็นนะครับก็ค่อยๆฝึกไปครับเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เป็นนะครับมันจะมองแป๊บเดียววิสองวินี่แหละครับเราก็รู้แล้วล่ะครับนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับลองไปฝึกดูครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับการยูเทิร์นนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนนะครับ ดูแล้วก็เอาไปลองใช้ดูนะครับ ก็ลองดูครับเอาไป ใช้ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ เพื่อนบางคนก็แล้วแต่ถนัดนะครับ จะเอี้ยวตัวจะหันตัวยังไง เพื่อนๆลองทำดูนะครับ แล้วก็ลองไปฝึกซ้อมดูนะครับ เวลาขับรถนะครับ มือใหม่เราก็ต้องอขับบ่อยๆทำบ่อยๆครับ แล้วก็จะชินเอง เรายิ่งทำบ่อยเรายิ่งเป็นเร็วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆเข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ลืม แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดปุ่มกระดิ่งนะครับ ข้างปุ่ม Subscribe นะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ ว่าเมื่อมีคลิปใหม่เข้ามาก็จะเป็นการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเออตอนนี้มีคลิปใหม่มาแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม